สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูบ่าวนนท์เตรียมรถไปวิ่งงานพรุ่งนี้เช้านะคะ ที่สายโทนหนึ่งบ้านกวดนะคะเวลาทีมงานอาตินนะคะ ก็คือพรุ่งนี้นะคะ ก็จะไปเล่นดินเล่นโคลนกับเขานะคะ ตอนนี้ก็น้องก็เอ่อทำอะไร
เสร็จแล้วช่างมันต้องแล้ว
<laughs> หาไหน
อืม
เออแม่มึงเหยียบตีนกู นั่น โอ
ปิดกุญแจก็
้
ชึบมาเปิดกุญแจก็ทึบ
ต่อตรงไหน เดินสายไปตรงไหน
โอ้ย
ระดับช่างเนอะ
จำเขามาล้วน
ระดับช่างนนท์นะคะ ช่างนนท์ของเรา โอ้โห ซุ่มทำ
ๆจำเขามาล้วนๆอืม
จำเขามาใช่ไหม ดูในยูใช่ไหม
ไม่นี่ช่างนกโตก็โตไป ไปมั่วๆนั่นเลย
อืม ไปมั่วอย่างเดียว ไม่ได้เอาไม่เอาลงเหมือนที่ว่ามันบอกหรือยังไง
ไหนอะลงอะไร
เอาลงตรงนั้น
ลงอะไร
ลงที่นนท์ว่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงยังอันนี้ต่อแค่ไฟเข้าเฉย
อันนี้ต่อแค่ไฟเข้าเฉยๆ โอ้ ดูแบบ โกเก๋เก๋โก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 เก๋ <laughs> โกแก่ มันโกแก่เลย เตรียมการนะคะ เตรียมการ พรุ่งนี้แพ็คกระเป๋านะแป๊ะเย็นนี้แพ็คกระเป๋า
ดูก่อนเผื่ออะไรไม่แน่นอน
จะได้แพ็คหรือเปล่านะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ มีอะไรหรอ
เราไม่รู้เรื่องนะคะ เราไม่รู้เรื่อง
<laughs> อ๋อ
เผื่อมีอะไรผิดพลาด
อ้าวเผื่อมีอะไรผิดพลาด
ทางเทคนิคใช่ไหมหรืออะไร
อืม ทางงอน
ทางงอน อ่าล่าสุด ไม่พูดไม่จากับใครเลยนะคะตอนนี้ งอน
อะไรนะ
งอนหนักมากไม่พูดไม่จากับใครเลย
มันเป็นตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วเนาะ
ไม่เป็นไร
บอก
ไม่อยากให้ไป
ไม่
มี วิ่งไป มีงานแล้วก็วิ่ง ไม่มีค่อยกลับมา บ้านก็อยู่ที่เดิมเนี่ยแหละ ไม่ไปไหนหรอก
แต่เมียไม่อยู่ที่เดิม
เมียน่ะ มีรถ เดี๋ยวเมียก็ไปตาม
เดี๋ยวเมียก็ไปหา
อืม ใกล้แค่นี้เอง ร้อยกว่ากิโลยังไปมาแล้ว บอ กว่าจะได้เนาะ ดูช่างนนท์นะคะ สายไฟนี่ คุ้นๆน่ะ เอามาจากไหนฮึ
โอ้ย เจ๊เจ๊
<laughs> ติตูดนะพี่น้อง <laughs> โอ้นี่ก็ โอ้โห เงาแล้วค่ะ หวอเงาค่ะ ดูซูมให้ดูนะคะ โอ้โห เงา ไปเดี๋ยวว่างๆพี่ขับรถไปเที่ยวไปดู คือจะไปโอ้สวัสดีครับอยู่กับสาวโบสายลุยวันนี้เราก็มาเยี่ยมสายโทหนึ่งโอ้ เราเรียกทีมงานโทหนึ่งนะครับโอ้มาดูพี่เราเจ้ามาขาว
ตอนไหนตอนที่ลูกพี่ไปเรียน
เออ ดูมาดูน้องม้าขาวของเราโอ้โหติดลมแล้วทุกคนติดลมแล้วโอ้โหเจอช็อตเด็ด <laughs> อ่ะซ้อมนะคะนี่เราซ้อมไว้นะ ซ้อมเจอช็อตเด็ดบ่าวนนท์นะ โอ้โหบ่าวนนท์สามชาแล้วโอ้โห <laughs> นี่สร้างมาแล้วพี่น้อง ช่างมาแล้วฮะช่างมาแล้ว สั่งให้ไฟไหม เอาไปทำให้มัน เบิ้งเบิ้ง คอยสิพาเจ้ารักเงินพี่น้องอย่าปากอย่าปาก เอาคอยสิพาเจ้ารักเงินพี่น้อง มันตา บอกว่าอย่ากินอย่ากิน ออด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  ไปลูก ลูก ว่าน่ะแม่น้องวันนี้มันอายบอกฮะ ฮะ
เจ๊เจ้าทำอะไรตัว
ลูก หาเงินก็นะ เหลืออย่างว่าเนี่ยเหลือแต่หำบ่
เห็นไหม ไปว่าแล้วอย่าว่า ว่าจะปูหัวคอยเห็นไหมหัวตัวเองเห็นไหม
อาปาก อาปาก มีเงินบ่พี่น้องโอ้มีบาทเดียว แต่ละนายสัตว์ดิบอกว่าอย่าเป่าอย่ากินอย่ากิน ดูสภาพนะ ไปต่อยมัน เร็ว มันสิไปแล้ว แตงแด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 งกึแดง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 เอ๊ะ บอกว่าอย่ากินบอกว่าอย่ากินโอ้สูบ่โอ้สูบ่ สูบ่ ต่อยหน้าเจ้าของ โอ้ยลูก ลูก ก่อย ก่อยแล้วอืมอืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม นอนเฉยเอาเบิ้งเอาเบิ้ง <laughs> ลุกเร็วไปทำให้มันเนี่ยมันเปิดหัวให้ทำแล้วไปบอกมันเฉยๆให้มันทำเอง เร็ว พี่นก พี่นก นกหนึ่ง นกสอง นกสาม นกสี่ รับอีดีเว้ย คิดว่ารับเล่นๆ <laughs> หีสวยอ่ะ <laughs> พี่นก พี่นกตื่น
โอ้ยสีนี้มันไม่แจ่มต้องเอาสีแดง
<laughs> พี่นก
บาปผัวด้วย
พี่นกอย่างสวยเลย พี่นก
ตัวเอง
พี่นก สรุปนะคะช่างเราก็ต้องพักสายตาก่อนนะคะ ส่วน
พี่พ่อนกเป็นอะไร
เสี่ยนนท์ก็
พี่พ่อนกเป็นอะไร
งมงมปลาปลา ทำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้แกนอนก่อน เอา ต่อแค่ไฟหรือต่อเลย
ต่อเลยเหรอน้อง
โอ้โห โอ้โห
ขโมยมาหมดแล้ว
โอ้โหล่าสุดนะกระดูกงูค่ะ กระดูกงู
รู้จักพี่นนท์รถลำซิ่งน้อยไปเสียแล้ว
<laughs> พี่นนท์คะ
นนไฟระเบิด
นนท์ไฟระเบิดนะคะฉายานนท์ไฟระเบิดนะคะ ทำไมไม่รอช่างเดี๋ยวก็ดราม่ามาอีกนะคะ
คอยทำเอง
เมื่อกี้นะคะไลฟ์สด
รถคอยเงินคอย
ว่าแม่นรถช่าง
ขอสิบอกนะคะว่าเมื่อกี้นะคะไลฟ์สดไปมีคนมาคอมเมนต์นะคะว่า จะไปทำไมรถเขาเยอะแล้วเขาโทรมาบอกหรือยังถึงจะไปอาจารย์โออ่ะ ใช่เท่าแก่ไหมเสียตีนหนุนเป็นเท่าแก่ สรุปคุณไม่ได้ดูไลฟ์สดเราจะจบเนาะ
มาเดี๋ยว เซตินน่ะไม่ใช่เท่าแกเซตินน่ะเป็นอาโอ้ไม่รู้เรื่องเลย โอ้โห
<laughs>
ร้านจะไปวิ่งด้วยต้องให้วิ่งแล้ว
นี่ เฮีย เฉียบบักเขียบน้อย พ่อโทรมาบอกนะคะให้ไปวิ่งนะคะ พ่อไม่โทรมาบอกเราก็จะไปเนาะนนท์เนาะ อืมอ่าเรา เราก็ต้องไป <laughs> ถึงรถจะเยอะเราก็วิ่ง
พอโทรมาชวนเมื่อคืนเมื่อเช้าก็โทร
เขาโทรมาชวนเมื่อคืนอืม
เมื่อเช้าพี่บอยก็ทักมาบอกว่าเมื่อไรจะมา
พี่บอย
บอกเท่าแก่ไว้แล้ว
พี่บอยพี่บอยพี่บอยบอยร้อยเมียนะเรา
บอยร้อยเมีย
<laughs> พี่รอยร้อยเมียนะ ถูกไหมล่ะนนท์ นนท์ต้องพันตั้งแต่แรกมาอีล่าโง่ตีเธอหอง
ไม่ว่าจะพันแล้วก็รูดรูดรูดไปเลย
มันไม่ได้อันเนี้ยมันต้องพันตั้งแต่อันข้างในมาหาข้างนอก โอ้ไม่รู้เรื่องเลย
อยากใส่กับเขาบ้างนะสายไฟมันรกรุงรัง
อืม อืม สายไฟข้างหน้านั่นเหรอ
ฮะ
สายไฟข้างหน้านั่นนะ
นี่สายไฟตรงนี้ไง
เออ
รกรุงรัง
ไอ้ขี่ไปรถพ่อเองทำ
อู้
เอาใครทำให้
นนท์ เรามารอดูเอ่อ คลิปหน้านะคะเดี๋ยวช่างนอนอยู่ค่ะช่างสเวิงนะคะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสาวโบสายลุยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ